บังกลาเทศ ดินแดนที่เป็นประเทศบังกลาเทศในปัจจุบันมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 1,000 ปี เดิมเป็นส่วนหนึ่งของชมพูทวีปหรือว่าอินเดีย เคยเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์ และพระพุทธศาสนามาก่อน ต่อมาพ่อค้าชาวอาหรับได้นำศาสนาอิสลามเข้ามาเผยแพร่ จนชาวบังกลาเทศส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมาจนถึงทุกวันนี้ ในปีพุทธศักราช 2300 อังกฤษได้เข้าไปยึดครองชมพูทวีป และดินแดนแห่งนี้ก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษเกือบ 200 ปี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2490 ดินแดนแถบนี้ได้รับเอกราช บังกลาเทศก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของปากีสถาน โดยเรียกกันว่าปากีสถานตะวันออก ต่อมาชาวเบงกอลในปากีสถานตะวันออกไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาลกลาง ซึ่งอยู่ในปากีสถานตะวันตก เนื่องจากถูกแสวงหาผลประโยชน์ และได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียม ซึ่งสร้างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ระหว่างปากีสถานตะวันตกและปากีสถานตะวันออก นอกจากนี้ปากีสถานทั้งสองยังมีความแตกต่างทางด้านภาษา วัฒนธรรมและเชื้อชาติ ชาวเบงกอลจึงจัดตั้งสันนิบาตอาวามีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2492 เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาวเบงกอล โดยมีนายชีคมูจิบูเราะมานเป็นหัวหน้า เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2514 ปากีสถานตะวันออกได้ประกาศแยกตัวเป็นเอกราช ภายใต้ชื่อสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ทำให้ปากีสถานตะวันตกส่งกองกำลังทหารเข้ามาปราบปราม อินเดียได้ส่งทหารเข้าไปช่วยเหลือปากีสถานตะวันออก ในที่สุดฝ่ายปากีสถานตะวันตกก็พ่ายแพ้ในการรบ และยินยอมให้เอกราชแก่บังคลาเทศ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2514 ในระยะแรกบังกลาเทศนั้นปกครองโดยระบอบประธานาธิบดี โดยมีชีคมูจิบูเราะมาน หัวหน้าสันนิบาตตอวามี ซึ่งเป็นประมุขของรัฐและฝ่ายบริหารคนแรก ประธานาธิบดีนายชีคมูจิบูเราะมานถูกลอบสังหารเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2518 โดยฝีมือของนายทหารกลุ่มหนึ่ง การปกครองในระยะแรกนี้มีการก่อรัฐประหารหลายครั้ง และลอบสังหารประธานาธิบดีจนเสียชีวิตหลายคน สถานการณ์การเมืองของบังกลาเทศตกอยู่ในสภาวะระส่ำระสาย และเป็นการปกครองโดยผู้นำทางการทหารมากกว่า 20 ปี ประเทศบังกลาเทศมีขนาดพื้นที่ประมาณ 148,460 ตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่ 92 ของโลก แต่มีความหนาแน่นของประชากรอยู่ในอันดับ 7 ของโลก โดยมีประชากรถึง 162 ล้านคน